สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวเมถุนก่อนนะ ขึ้นมาใบแรกค่ะ สิบดาบ ตอนนี้มีเรื่องเครียดๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องความรัก เรื่องงานค่ะ ณ ตอนนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะปวดหัว แล้วก็ เอ่อ Nine of Wands ค่ะ Wheel of Fortune อืม มันเหมือนปัญหาต่างๆค่ะ ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา เอ่อ มันมีประเด็นกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แล้วมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะ เป็นเรื่องของเวลาเนาะ เพราะว่าเก้าเหรียญขึ้นมา เป็นอะไรที่คุณกับเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่เวลาว่างไม่ตรงกัน หรือว่าขาดการดูแล take care กันไปอะค่ะ ในช่วงนี้เนาะ มันทำให้ขาดความหวานแหวว ความ ความโรแมนติกค่ะ Queen of Swords Page of Wands หกไม้ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ และ The Chariot ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ พลังงานของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาเนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การพูดคุยกันแล้วอ่ะ มันอาจจะมีเรื่องขัดขัดกัน ขัดแย้งกัน ไม่ลงรอย คิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ทำให้มีประเด็นมีปัญหา ทำให้เป็นเรื่องทะเลาะกันได้เนาะ แต่ก็มองว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะ ในพลังงานในตรงนี้ค่ะ มีเรื่องแค่งอนๆกันนะ ค่ะ บอกคู่ที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ เอ่อ ที่เหมือนห่างๆกันไปก่อนหน้านี้จะได้กลับมาคุยกันใหม่ จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ พลังงานในตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่ายิ่งนานวันคุณยิ่งผูกพันกับเขามากขึ้น แม้จะว่าประเด็นปัญหาที่มันเข้ามา ยังไงแล้วบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่คุณกับเขาสามารถจะปรับตัวกันได้ แต่ถามว่าเรื่องใจแล้วอ่ะ คุณรักเขาอยู่เต็มหัวใจแหละ แล้วก็ยิ่งนานวันยิ่งผูกพัน ยิ่งนานวันยิ่งรักเขามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ พลังงานในตรงนี้นะคะ ชาวเมถุนเนาะต้องการที่จะปรับตัว เหมือนเหมือนกับว่าจริงๆแล้วชาวเมถุนนะคะ มีเซนส์อยู่แล้ว มีเซนส์อยู่แล้วเนาะว่าสิ่งที่เป็นอยู่หรือว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อ่ะ มันสามารถจะปรับตัวยังไงหรือว่าจะต้องทำยังไงให้ประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้อะค่ะ ในตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ชาวเมถุนน่ะสามารถที่จะปรับตัวได้ สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความรักครั้งนี้ค่ะ เพราะด้วยพลังงานแล้วชาวเมถุนเป็นคนที่บูชาความรักเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถ้าได้รักใครแล้วเปิดใจแล้วเนี่ยจะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ค่ะ The Chariot ขึ้นมาตอกย้ำนะว่าในช่วงเวลาเนี้ย คุณกับเขาจะเป็นเรื่องของเรื่องเวลา เพราะว่าทั้งเก้าเหรียญขึ้นมาแล้วเนาะมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกน้อยๆอาจจะรู้สึกน้อยใจที่เอ่ออาจจะขาดการดูแล take care หรือว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้ก็เป็นช่วงเวลาที่ความรักไม่หวานแหววไม่โรแมนติกเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะใน พลังงานตรงเนี้ยมันก็เป็นไปได้อีกว่าชาวเมถุนกับคนรักเนาะมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การ ที่จะมีทริป เที่ยวด้วยกันหรือว่ามีทริปกระชับความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ค่ะในตรงนี้คุณกับเขา คบกันมาแล้วก็มีการปรับความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆเนาะ ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กอะค่ะชาวเมถุนสามารถที่จะปรับตัวได้สามารถที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้ดีค่ะเพราะว่าชาวเมถุนเลือกที่จะปรับตัวเข้าหาคนรักเนาะแต่ก็ถามว่ามีความน้อยน้อยใจไหมมีความน้อยใจมีการเอ่อเขาเรียกอะไรบางทีต่อหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะแต่ในใจมันรู้สึกได้ถึงความน้อยใจอยากให้เขาให้เวลากับชาวเมถุนได้มากกว่านี้ค่ะแต่ก็บอกเลยว่าตรงนี้เป็นความเครียดของชาวเมถุนเนาะที่เก็บมาคิดเก็บมาเครียด เก็บมาน้อยใจค่ะโอเคค่ะเรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่เอ่ย พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง อ่ะขึ้นมาเป็นหกดาบค่ะ Nine of Swords The Hermit Nine of Cups ค่ะต้องบอกเลยว่าในหลายๆคู่ก่อนหน้านี้อย่างที่มิกะบอกนะว่าในหลายๆคู่อาจจะเคยเอ่อก่อนหน้านี้มีปัญหามีประเด็นกันมีงอนให้กันหรือว่าห่างๆกันไปค่ะจะได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกันเนาะพลังงานก็ขึ้นมานะคะในตรงนี้พอหกดาบขึ้นมานะมีการ เหมือนห่างกันไปแล้วก็ได้กลับมาคุยกันใหม่หรืออีกในนึงอะค่ะมันเป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องมีการเดินทางหรือชีพจรลงเท้าเนาะ อืม Temperance ค่ะ แต่ยังไงเราก็บอกเลยว่า เขายังต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ยังต้องการที่จะปรับตัวอยู่เนาะ อืมห้าเหรียญ สี่เหรียญ สามไม้ สี่ดาบ King of Wands โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขานะคะก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่ที่ห่างกันไปมีเรื่องโกรธเรื่องงอนกันจะได้กลับมาคุยได้กลับมาเคลียร์ใจกันค่ะในตอนนี้บอกเลยค่ะด้วยพลังงานของเขาเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะมีเอ่องานเข้างานเยอะเนาะแล้วก็เหมือนกับตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะมีการเดินทางเยอะหน่อยบ่อยหน่อยด้วยพลังงานของเขาแล้วอะค่ะเขาเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอยู่แล้วเนาะด้วยพลังงานขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เก็บความรู้สึกหรือว่าเป็นคนที่ไม่แสดงออกด้านความรักอะนะ แต่ว่าเป็นคนที่ได้คบใครแล้วอะค่ะ เขาคบนานคบจริงจังนะ ในตรงนี้ค่ะก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาก็ต้องการที่จะปรับตัว ต้องการที่จะเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวเมถุนนะคะ อืม ห้าเหรียญขึ้นมาแล้วก็สี่เหรียญ ยังไงแล้วบอกเลยในช่วงนี้ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกหึงรู้สึกหวงชาวเมถุนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะ อืม สามไม้สี่ดาบแล้วก็ King of Wands ขึ้นมานะคะ ยังไงแล้ว ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ ก็มองว่าเป็นเรื่องของการปรับตัวนี่แหละ เป็นเรื่องของการคุยพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกันนะ ที่ผ่านมาที่มีปัญหามีประเด็นกันน่ะ บางทีบางครั้งเขาเก็บมาคิดเก็บมาเครียดเก็บมาทบทวนนะ ว่าจะยังไงว่าจะไปต่อไหมหรือเขารู้สึกว่าชาวเมถุนนะคะ เหมือนเขาไม่มั่นใจว่าชาวเมถุนรักเขาเหมือนอย่างที่เขารักไหมนะ ด้วยพลังงานขึ้นมาตรงนี้มันอาจจะมีอะไรที่คุณกับเขาสื่อสารกันไม่ชัดเจนหรือว่าขาดการพูดพูดคุยกันขาดการปรับความเข้าใจกันเนาะ ในตรงนี้ก็แนะนำให้เอ่อ พูดคุยกันปรับความเข้าใจกันเหมือนกับว่าเปิดอกคุยกันนะคะในปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะทำให้เอ่อความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ ยังไงแล้วยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แล้วก็ King of Wands ขึ้นมาปิดท้ายเนาะจริงจังกับความสัมพันธ์ค่ะ เขาต้องการคบคุณแบบจริงจังนะ เขาไม่ได้ต้องการคบแบบเล่นๆนะคะ คบแบบมีเป้าหมาย คบแบบ อยากใช้ชีวิตร่วมกัน อยากที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขาก็มีพลังงานของห้าเหรียญขึ้นมาเหมือนกัน มันเป็นพลังงานของเรื่องของเวลาเนาะ เรื่องของการขาดเวลา take care ดูแลกันนะคะ ในตรงนี้ก็มีความเหงาๆ มีความรู้สึกเอ่อนอยๆเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อะค่ะ ชาวเมถุนกับคนรักเนาะ เป็นช่วงเวลาที่ขาดความโรแมนติกเนาะ ต้องการเติมความหวานให้กับความรักความสัมพันธ์ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมคะ สี่ดาบ อืม ช่วงนี้เขา เหมือนกับว่าเขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเครียดกับความสัมพันธ์เนาะ Judgment แต่ถามว่าเขาถอดใจไหม เขาไม่ได้ถอดใจนะคะ อ๋อ ตอนที่มีปัญหามีประเด็นกันบอกเลยว่าเขาเครียดนะ เขาก็เก็บไปคิดไปทบทวนนะคะ อืม Nine of Wands Queen of Wands Justice ค่ะ ยังไงแล้วเขายังรักคุณแล้วก็มั่นคงในความรักนะ แล้วก็ อยากที่จะปรับตัวเหมือนกับที่ผ่านมาค่ะ เขาก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะ ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาในหลายๆคู่ค่ะ มันเป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะ เป็นเรื่องของเหมือนกับ มีเรื่องของเวลาขึ้นมาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของการขาดการดูแล take care ขึ้นมาเกี่ยวข้องอะค่ะ มันทำให้บางครั้งบางทีอะค่ะ ต่างฝ่ายต่างคิดในมุมของตัวเองเนาะ มันยังไม่ได้เปิดใจคุยกัน ยังไม่ได้เคลียร์กัน เก้าถ้วยค่ะ King of Pentacles King of Wands อืม ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ก็บอกเลยว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นะ เขาต้องการที่จะคบแบบสร้างอนาคตร่วมกัน เขามีความจริงจัง มีความจริงใจให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ ผู้ที่โกรธกันจะกลับมาคืนดี return กันไหมเอ่ย หกถ้วยค่ะ มีการกลับมาขอโอกาส มีการกลับมาปรับความเข้าใจกันคุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ Nine of Cups บอกว่ายังรักอยู่ Nine of Swords สิบเหรียญ สี่เหรียญ อ่า ยังไงแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วตัดใจไม่ได้เนาะ สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์ค่ะ คุยกันได้ยังเคลียร์ใจกันได้เนาะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆระหว่างคุณกับเขา Nine of Pentacles ค่ะ เพราะว่ายังมีใจยังรักยังผูกพันยังต้องการกันและกันอยู่ ยังไงเราตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะ เก้าเหรียญ Eight of Pentacles ก็ต้องยอมรับว่าค่ะ มันเป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ต้องวุ่นวายกับการเรื่องหาเงินเนาะ ในตรงนี้ค่ะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่อง เอ่อ เป็นเรื่องของเวลาเนาะ ที่มีพลังงานโชว์ขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ King of Pentacles สี่ดาบ The High Priestess มีความกังวลใจค่ะ บางทีบางครั้งเนาะ เอ่อ เวลาไม่ตรงกัน หรือว่าไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้ มีเวลาที่จะได้พูดได้คุยกันนะคะ ในตรงนี้มันจะมีความ น้อยน้อยใจ มีความคิดมาก คิดเยอะ กังวลใจค่ะ สำหรับชาวเมถุนนะคะ เจ็ดดาบ Nine of Pentacles สิบเหรียญ สามถ้วย The Lover โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวเมถุนนะคะ ก็บอกเลยว่าพลังงานขึ้นมาเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ make money เป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ ทำให้ต้องยอมรับเนาะว่าต่างคนต่างมีงานต่างคนต่างงานเข้างานเยอะ เลยทำให้เวลาอาจจะไม่ตรงกัน แล้วมันเป็น เอ่อ ทำให้เกิดปัญหาที่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เป็นปัญหาของการน้อยน้อยใจ เป็นปัญหาของการคิดมากค่ะ ในตรงนี้มีเรื่องราวของความหึงหวงขึ้นมา ในตรงนี้มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรือมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ค่ะ กลัวกังวลใจเนอะ กลัวว่าเขาจะมีใครปิดบังซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า กลัวว่าจะมีมือที่สามเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของความหึงหวงค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งบางทีอะค่ะ มันเป็นเรื่องของการคิดเยอะคิดมากเนาะ บางทีบางครั้งยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดนะคะ ทำให้เกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น แต่ถามว่ายังรักไหมรักความรักความผูกพันยังมี แต่ว่าที่มันเพิ่มขึ้นมาคือความหวาดระแวง เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องของไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เรื่องของ เอ่อ การ ดูแล take care กันที่มันขาดไปในตรงนี้ค่ะ ค่ะด้วยพลังงานในตรงนี้นะเป็นไปได้สูงมากๆเช่นกันค่ะว่าชาวราศีเมถุนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากคนรักเนาะมีเกณฑ์ที่คนรักจะให้โชคค่ะที่มีพลังงานขึ้นมานะแล้วก็ในหลายๆคู่ที่มีปัญหากันนะคะยังไงแล้วมีการ เอ่อสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ถึงขั้น move on มันไม่ถึงขั้นที่จะมีปัญหาใหญ่บานปลายนะมันจะเป็นอะไรที่คุณทั้งคู่ยังสามารถพูดคุยกันได้ปรับตัวกันได้อยู่ในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าอาจจะเป็นช่วงจาก กลางเดือนถึงสิ้นเดือนนะคะกลางเดือนถึงสิ้นเดือนนะชาวเมถุนกับคนรักอะค่ะมีโอกาสที่จะได้ปรับความสัมพันธ์กันจะมีทริปกระชับความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะเพราะก็มองแล้วว่าสุดท้ายแล้วอะอ๋อมันเป็นความรักลุ่มหลงเนาะที่คุณทั้งคู่มีให้กันนะคะชาวเมถุนนะถึง อาจจะมีขี้ระแวงอาจจะมีเอ่อขี้น้อยใจขี้ระแวงมีความหวาดระแวงอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็บอกเลยว่ายังไงแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาความรักความสัมพันธ์ยังปรับกันได้ในตรงนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมามันมีพลังงานโชว์ขึ้นมาเป็นเรื่องของความหวาดระแวงความหวั่นใจความน้อยน้อยใจอะค่ะยังไงเราแนะนำให้พูดคุยกันเคลียร์กันเนาะบางทีบางครั้งอะค่ะอะไรที่มันจะนำไปสู่ความไม่เข้าใจกันมันก็ต้องเอ่อจับเข่าคุยกันเปิดอกคุยกันเนาะอ่าโอเคค่ะเดี๋ยวมิกะจะเปิดพลังงานให้นะว่า พลังงานของไพ่ต้องการบอกอะไรกับชาวเมถุนคะ Justice แปดถ้วย Death The Moon เนี่ยค่ะพลังงานโชว์ขึ้นมาเป็นเรื่องของความไม่สบายใจเป็นเรื่องของความคิดเยอะคิดมากเนาะ สิบไม้ คุณรู้สึกเหนื่อยหนักใจกับความสัมพันธ์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีบางครั้งเรื่องที่คิดเรื่องที่มันไม่สบายใจอยู่อะบางทีมันเกิดขึ้นจากความคิดบางทีมันเกิดขึ้นจากความมโนก็เป็นไปได้ค่ะในตรงนี้แนะนำให้คุยให้เคลียร์ใจกันนะเพราะมองว่ายังคุยยังเคลียร์ใจกันได้หกไม้ขึ้นมาปิดท้ายค่ะชัดติดยังไงแล้วคู่ของคุณอะชัดเจนกับความสัมพันธ์จริงจังกับความสัมพันธ์แต่ที่มันอยู่ในใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากปัญหาสะสมระหว่างคุณกับเขาแล้วมันไม่ได้คุยกันแบบจริงจังอะค่ะในตรงนี้แนะนำให้คุยให้เคลียร์ใจกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วคู่ของคุณนะคะไปต่อกันได้ในความสัมพันธ์แล้วว่า หกไม้ขึ้นมาในการปรับความเข้าใจกันในการพูดคุยกันจะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นทำให้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบ happy ending อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะและขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ